พอมาเห็นน้ำทะเลแล้วก็อยากลงน้ำเนาะเหมือนอยู่แบบทางใต้เลยอะใสจริงไม่ใช่พูดเล่น มาอยู่ใกล้ๆทะเลมันก็ดีนะ โดนพ่อบ่นเลย พ่อบ่นเลย บ่นเรื่องขี้นกบ่นทุกครั้ง
ไม่ยอมล้างเลยอ่ะ ขี้นกทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ที่วัดหลวงพ่อดำนะครับเรามาเปิด EP กันที่นี่เพราะว่าเรามาที่นี่ที่แรกในทริป ไม่คิดว่าทะเลแสมสารมันจะใสขนาดนี้จริงๆนึกว่าจะขุ่นๆเหมือนแบบโซนบางแสนอะไรเงี้ยซึ่งใสกว่าที่คิดเยอะมาก มีคนพายเรืออยู่ด้วยอยู่คนเดียว อ่ะคือเขามาเพื่อเล่นน้ำตรงนี้เลยหรือเปล่า แพตรงนู้นแต่อยากไปถ่ายรูปประภาคารมากเลย ตอนนั้นละ ใกล้จะเปิดกล้องแล้วจริงๆไม่ควรมาเที่ยวทะเลด้วยซ้ำ เพราะว่ามันจะดำอะนะ จริงถ่ายย้อนแสงนี่ก็ดำแล้วเนี่ย เท่จังเลยอ่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการท่องเที่ยวกับครอบครัวกับผู้ใหญ่นะครับก็คือการเข้าวัดไหว้พระทำบุญตระเวนทำวัดต่างๆนะครับเราก็ เริ่มไหว้พระที่แรกเลยเอาฤกษ์เอาชัย
ตีฆ้องหน่อยจะได้ดังๆ <laughs> Easy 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 ดื้อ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  <laughs> โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยครับ จริงๆอันนี้ไม่มีใน plan นะเราไม่ได้ plan ไว้ว่าจะมาที่นี่แต่ว่า เรามาเพราะว่า จะไปกินข้าวเที่ยง plan ต่อไปเราต้องไปกินข้าวเที่ยงแต่ว่ายังไม่หิวเลยเพราะเพิ่งกินข้าวเช้ามา ก็เลยมาแวะที่นี่ก่อนเนาะ ไป เส้นทางชื่นชมพิพิธภัณฑ์ เฮ้ย เส้นทางขึ้นชมพิพิธภัณฑ์ทางนี้ เรามาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแต่เราไม่เข้าเลย เราไม่ยอมเสียเงิน50เพื่อจะเข้าไป เราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไป แค่จุดชมวิวด้านบนแทนนะครับ
ครับและการที่เราจะขึ้นจุดชมวิวนะครับก็ต้องเดินนิดนึงเดินขึ้นเขานิดนึงครับก็
<laughs>
ด้วยความที่เป็นกลางวันด้วยแดดเปรี้ยงๆด้วยก็จะร้อนนิดนึงแหละ
นี่ ก็คุ้มอยู่นะ ขึ้นมาข้างบน คือเห็นหมดเลยที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ตรงนั้นใช่วัดที่เราไปหรือเปล่า นั่นแหละตรงนู้นเป็นวัดที่เรามา ก็สวยดีครับ ก็สวยดีก็คุ้มอยู่แต่ก็จะเหงื่อเยอะหน่อยถ่ายรูปก็จะแบบว่า คิดสุคิดหน่อย <laughs> ลงมาข้างล่างแล้ว ร้อน หิวด้วย กินข้าวดีกว่า ไปแล้ว โอเคครับตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วอารมณ์ดีเมื่อกี้อารมณ์ไม่ดีร้อนร้อนหิวด้วยก็โอเคนะร้านอาหารร้านนี้ก็อร่อยดีแล้วก็ร้านอาหารนี้ก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แต่ยังไม่ถ่ายเพราะว่าต่อไปเราจะไปถ่ายที่ คาเฟ่เครื่องบินกันนะครับ เราไปคาเฟ่กันดีกว่า ก็คือเป็นเครื่องบินเก่านะปลดประจำการ มีติดแอร์ นี่แล้วมีเค้ก ถึงหาดแล้วครับ เดินมานิดนึงตอนนี้คนเยอะมากเลยดูดิ คนมาหาดเพียบเลยเขามารอดู พระอาทิตย์ตกกัน เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขาทำแบบนี้คือ ออกมาเยอะมากจริงๆออกมาเยอะ จะปกติจะอยู่แค่แนวกั้นตรงประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็ออกมาเยอะเลย ก็มีคนมานั่งแบบว่าเอาเสื่อมาวางเอาเสื่อมาวางแล้วก็นั่งปิกนิกกัน กินนู่นนี่นั่น ก็น่ารักดี ไม่ต้องไปไกลกันมาแค่พัทยา ดีเนาะ 3403ซื้อหวย ไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว มาเช้าเลย ขอโทษนะ แต่นี่พัทยาใต้แม่ อันนี้ตะวันตก ตะวันออกอยู่นู่น ตะวันออกอยู่นู่น ก็ใช่มันตกตรงนี้ มันจะไปขึ้นตรงนี้ได้ไง
เออใช่ เออพระอาทิตย์ตกกับพระอาทิตย์ขึ้นเดียวกันเลย
ไม่ <laughs> นี่ไงพระอาทิตย์ขึ้นละ แต่มันขึ้นข้างหลังนะ ทะเลอยู่นี่ ไปดูทะเลแทนแล้วกันเนาะ เราเห็นเรือมาจอดตรงนี้เยอะๆ เราจะไปดูว่าอะไร น่าจะเป็นแบบพวกของประมงของเรือแบบว่า แบบเนี้ยสดจริง ของจริง ไม่ต้องห่วงเรื่องความสด แกะหมดนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็
ไม่ได้แกะง่ายๆนะ
ประมาณ หมดนี่ประมาณ2-3 ชั่วโมงอะ
โอ้ ต้องแกะเป็นด้วยเนาะ
มันน่าจะแกะยากแล้วเรามองเห็นความลำบากของเขาในการแกะแล้ว
มันเป็นอวนสามชั้นนะครับแต่ว่า
โอ้
อวน3ชั้น นึกว่าอายุ25เล่นกันแหม โอเคก็ เรียบร้อยแล้วมาเที่ยวทะเล2 วัน 1 คืน ก็สนุกดี ไว้ เจอกันใหม่คราวหน้า เดี๋ยวไปเที่ยวคราวหน้าถ่ายใหม่ๆอีก ไปละเจอกันบ๊ายบาย ก็จะจบแต่ไม่จบ วันกลับเราก็มาอีกที่หนึ่งเป็นวัดเขาตะแบกนะครับก็เขาออกเดินขึ้นไปด้านบนเนี่ยประมาณ1 กิโลประมาณนะ ก็ไม่รู้ว่าแค่ไหน เมื่อวานก็เดินแล้ววันนี้ก็เดินอีกนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันตรงนี้จะเป็น ข้างหน้านะครับข้างหน้าจะสามารถซื้อโบซื้ออะไรไปผูกได้แบบขอพรเงี้ยของมันก็จะเป็นเรื่องแบบว่าการงานเรื่องชื่อเสียงอะไรวันนี้เนาะวันนี้ก็มามูหน่อยให้ ซีรีส์ปังๆ <laughs> ก็เราเห็นเหมือนจะเห็นจุดหมายแล้วครับอยู่ข้างบนนู้นเลย ก็จะมีผูกตรงนี้ด้วยคนที่ขึ้นไปไม่ไหวอาจจะผูกตรงนี้แต่ว่าเราจะไปผูกข้างบนกัน คือบอกว่าคนอายุเยอะๆมาเนี่ยไม่เหมาะ
อะไร
แม่ไปยืน ไปจับกำแพงดีกว่าแม่จับนี่ดีกว่า
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ทางขึ้นก็ค่อนข้างชันก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ เรามาทริปนี้ก็คือเดิน เยอะหน่อยนะครับ <chuckles>
นี่เราขึ้นมาจากสะพานตรงนั้นนะครับ ก็เอาเรื่องนะครับ <laughs> แล้วก็ จะผูกด้านบน ผูกระฆัง จะได้ดังๆ เรียบร้อยป่ะ ต่อไปไป สะพานกระจกอุ้ยต้องคอด้วยใช่ ผ้าผูกเยอะเลยไม่กังวานออกมา ป่ะ เดี๋ยวมาอีกนิดนึงก็จะเป็นทางที่เรา เดินไปทางสะพานกระจกได้นะครับมีคนก็ รอขึ้น สะพานกระจกนะครับ รอบละ100 คน คนละ40 บาท ก่อนขึ้นต้องเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนสิใส่
สีแดงอ่ะได้อยู่
ถุงเท้าก่อน ถึงแล้วสะพานกระจก เสียวอยู่ตอนเหยียบตอนแรกนี่เสียวมากจะสังเกตว่าคนจะอยู่ขอบๆกันส่วนใหญ่ ไม่กล้าเดินมาตรงกลาง อ่ะก็ ตอนนี้เราจ่ายตังค์มาแล้วเราจ่าย50 บาทเอ้ย40 บาทมาแล้วก็เดินให้คุ้ม เฮ้ยเสียวแวบ เสียวแวบเสียวแวบ ดูในคลิปไม่น่ากลัวเดี๋ยวรอดูต้องมาของจริงจะรู้ นี่ข้างล่างก็เป็น พระนะครับที่เขากำลังจะมาประกอบ นี่ ประกอบด้านบนตรงนี้เป็นฐาน นี่มีจุด อ่ะ
ย้ายจากที่ทำไว้
easy <laughs> โอเคเราก็ลงมาแล้วนะครับจากเขาตะแบกข้างบนขึ้นไปจนสุดแล้วแล้วก็ไปเดินตรงกระจกมาแล้วเรียบร้อยก็ไปอันเสร็จสิ้นทริปนี้นะครับเรามาเท่านี้2 วัน 1 คืนแล้วก็ เดี๋ยวหาโอกาสมาใหม่แสมสารนี่น่าโดนมากแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย